สวัสดีครับ ผมปู้ประวิทย์ สุวรรณสัญญา ว่าที่ผู้สมัครสสจังหวัดพระนครศรีอยุธยาเขต 5 พรรคชาติไทยพัฒนาครับสำหรับจุดเริ่มต้นของปู้นะครับ เริ่มต้นจากการที่ที่บ้านเนี่ยเป็นคนผักไห่ประกอบอาชีพเป็นร้านขายยาครับ ได้รู้จักผู้คนมากมายในพื้นที่ และก็ได้มีโอกาสเข้าไปช่วยเหลือสังคมในช่วงน้ำท่วม ปู้ก็ได้เข้าไปเป็นจิตอาสาเข้าไปช่วยเหลือน้ำท่วมในพื้นที่รับฟังปัญหาความเดือดร้อนของชาวบ้าน จึงทำให้ปู้ตัดสินใจอยากเป็นตัวแทนของคนอยุธยาเข้ามาพัฒนาบ้านเกิดตัวเองครับ ถ้าพูดถึงว่าทำไมต้องเป็นพรรคชาติไทยพัฒนานะครับ ปู้ต้องขอย้อนความไปตั้งแต่ปู้ยังเป็นเด็กเมื่อ 20 ปีที่แล้วครับ ที่ได้มีโอกาสนั่งรถไปซื้อของคุณพ่อที่จังหวัดสุพรรณบุรี และได้เห็นความเจริญของสุพรรณบุรีเมื่อสมัยนั้น และได้ยินชาวบ้านในคนสุพรรณพูดว่ามีทุกวันนี้ได้เพราะท่านบรรหารศิลปะอาชา มีวันนี้ได้เพราะพรรคชาติไทย เมื่อปู้ได้มีโอกาสสวมเสื้อพรรคชาติไทย และได้เป็นคนของพรรคชาติไทย เป็นตัวแทนของคนอยุธยา ปู้ก็อยากนำความเจริญของสุพรรณบุรีเข้าสู่อยุธยา สุพรรณบุรีเป็นแบบไหน อยุธยาก็เป็นแบบนั้นได้ครับ ถ้าเลือกพรรคชาติไทยเข้ามาพัฒนาครับ
ตลอดระยะเวลาที่ผมได้ลงพื้นที่รับฟังปัญหาของพ่อแม่พี่น้องในชุมชนต่างๆ รวมถึงรับฟังปัญหาของพี่น้องเกษตรกรในพื้นที่ หลักๆ ตอนนี้ปากท้องเป็นสิ่งที่สำคัญที่สุดครับ โดยนโยบายส่วนตัวของปู้ ปู้อยากสนับสนุนสินค้าท้องถิ่นในที่ต่างๆ พัฒนาแหล่งท่องเที่ยวในพื้นที่เพื่อให้พี่น้องของผมมีรายได้เพิ่ม และกระจายรายได้สู่ชุมชนต่อไป และพรรคของเรายังมีนโยบายที่จะเข้ามาแก้ไขปัญหา พัฒนาคุณภาพชีวิต ไม่ว่าจะเป็นการแจกพันธุ์ข้าว 60 ล้านไร่ เพื่อพี่น้องเกษตรกรมีเมล็ดพันธุ์ที่ดีในการปลูกเพิ่มผลผลิต เพิ่มรายได้ รวมถึงเรายังมีการขยายฐานการไฟฟ้าเพื่อการเกษตรหน่วยละ 2 บาท เพื่อลดค่าใช้จ่ายของพี่น้องเกษตรกร เรายังมีการขุดบ่อบาดาลขนาดใหญ่เพื่อให้พี่น้องในชุมชนมีน้ำใช้ และน้ำประปาทานได้ เพื่อประหยัดค่าใช้จ่ายของพี่น้องประชาชนในพื้นที่ครับ
สุดท้ายนะครับ ปู้ขอโอกาสพ่อแม่พี่น้องชาวอยุธยาครับ เลือกตั้งครั้งต่อไป ขอผมเป็นตัวเลือกสักคนหนึ่งที่จะเข้ามาและตั้งใจเข้ามาพัฒนาบ้านเกิดของเราให้ดียิ่งขึ้นครับ ขอบพระคุณครับ